หนังหน้าด้าน ไม่มีปัญญาหาผัวหรือไง หมิง ฉันไม่คิดเลยนะว่าคุณจะทำกับฉันแบบนี้อ่ะ
หมิง นี่มันอะไรกันคะ
นี่มันอะไรเหรอ นี่มันผัวฉัน ทุกคนคะ อีนางผู้หญิงหน้าด้านคนนี้มันแย่งผัวฉัน หลอกให้ผัวฉันมาแต่งงานด้วย ทุเรศ ผัวเก่าอ่ะยังคารังคาซังอยู่เลย
เราแต่งงานจดทะเบียนกันถูกต้องตามกฎหมาย ถึงคุณจะเคยเป็นเมียมาก่อนอะ มันก็ไม่สำคัญหรอก
จดทะเบียนถูกกฎหมายนั่นเหรอ ทะเบียนซ้อนล่ะสิ มันไม่มีประโยชน์หรอกนะ
เชิญคุณก่อนเถอะค่ะ
เออ ผมว่าคุณน่าจะมีเรื่องเร่งด่วนนะผมว่าคุณก่อนดีกว่าครับ
เรื่องเร่งด่วนเหรอ ฉันไม่มีเรื่องเร่งด่วนอะไรทั้งนั้นแหละ
เออ คุณครับ คุณใจเย็นหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมว่าเราหาที่นั่งพักก่อนดีกว่านะเชิญทางนี้ครับ สีหน้าคุณไม่ค่อยดีเลยนะครับ ทุกปัญหาย่อมมีทางออกนะ ถ้าเราค่อยๆคิดและใช้สติ
คุณจะไปรู้อะไร คุณเป็นผู้ชายนี่ แต่ฉันน่ะ เป็นผู้เสียหาย อับอายขายหน้า สุดท้ายก็มานั่งเสียใจ
ระบายออกมาเถอะครับ เผื่อว่าผมพอจะช่วยอะไรคุณได้บ้าง
ฉันตกลงแต่งงานกับผู้ชายคนหนึ่ง เขาหลอกให้ฉันรัก นัดวันแต่งกันเรียบร้อยเลยนะ
แล้วเขาไม่ได้มาเหรอครับ
เขาไม่มา เขาบอกว่าสินสอดไม่ครบ ฉันทำให้ครอบครัวเป็นหนี้ เสียหน้า เสียชื่อเสียง พ่อแม่พี่น้องฉัน อับอายขายหน้ากันหมด
เรื่องมันก็ผ่านมาแล้วนะครับคุณ ถ้าคุณมัวจมปักอยู่กับอดีตอะ แล้วคุณจะเริ่มต้นปัจจุบันได้ยังไง เริ่มต้นใหม่สิครับ การนับหนึ่งใหม่อีกครั้งอะ มันไม่ใช่เรื่องน่าอายนะ
มันดูร้างๆนะคะ
ใช่ หลังนี้ถูกธนาคารยึดไปเนี่ย ผมติดต่อฝ่ายขายเขามาแล้วนะ เขาบอกว่าถ้าเราวางเงิน30,000น่ะ เราก็สามารถเข้ามาตกแต่งต่อเติมได้เลย
หมิงจะให้พิมพ์จ่ายเองเหรอคะ หมายความว่าไงคะ
ผมอยากเริ่มต้นใหม่กับพิมพ์ อยากเห็นพิมพ์มีความสุข แล้วลืมเรื่องอดีตเลวร้ายไปซะ ในเมื่อวันนี้เรามาก่อนน่ะ พิมพ์ก็เลือกเลยนะว่าอยากได้หลังไหน
อืม พิมพ์ชอบตรงหัวมุมนี้ค่ะ ทำเลดี พื้นที่ก็กว้าง คนผ่านไปผ่านมาเยอะ เผื่อเปิดร้านขายของ
หลังนี้ใช่ไหมคะคุณลูกค้า
ค่ะ
ตกลงทำสัญญาเลยดีไหมคะ เพราะว่าลูกค้าเข้ามาดูเยอะมาก เดี๋ยวจะพลาดหลังดีๆไปนะคะ ตรงนี้ทำเลดีมากเลย
ได้ค่ะ
คุณพิมพ์ บ้านของเราตกแต่งใกล้เสร็จแล้วนะ เฟอร์นิเจอร์ก็พร้อมแล้ว เหลือแค่
เรืออะไรเหรอคะ
งานแต่งของเราไง เรือนหอก็พร้อมแล้ว
หมิงพาพิมพ์ไปดูได้ไหม
ผมไม่ยอมให้พิมพ์ไปดูก่อนแน่ ไม่งั้นก็ไม่เซอร์ไพรส์สิ
แต่ว่าสินสอดพิมพ์แพงนะ หมิงก็รู้ว่าพิมพ์เคยเจ็บปวดจากการที่เป็นเจ้าสาวแล้วไม่ได้แต่งงาน
นั่นมันเรื่องอดีตไปแล้วนี่ เรื่องเก่าๆอ่ะก็ลบทิ้งมันไปซะ
พิมพ์อยากจดทะเบียนกับหมิง จะได้มั่นใจ
ได้สิ ไม่มีปัญหา ไปกันเลยไหมล่ะ
พิมพ์ พี่อ่ะขอแสดงความยินดีกับน้องด้วยนะที่น้องอ่ะได้มีวันนี้
พี่ก็ดีใจกับแกด้วยนะพิมพ์ที่ได้แต่งงานกับคนดีๆอ่ะ
หน้าด้าน ไม่มีปัญญาหาผัวหรือไงหมิง ฉันไม่คิดเลยนะว่าคุณจะทำกับฉันแบบนี้อ่ะ
หมิง นี่มันอะไรกันคะ
นี่มันอะไรเหรอนี่มันผัวฉัน ทุกคนคะ อีนางผู้หญิงหน้าด้านคนนี้มันแย่งผัวฉัน หลอกให้ผัวฉันมาแต่งงานด้วย ทุเรศ ผัวเก่าอ่ะยังคารังคาซังอยู่เลย
เราแต่งงานจดทะเบียนกันถูกต้องตามกฎหมาย ถึงคุณจะเคยเป็นเมียมาก่อนอะ มันก็ไม่สำคัญหรอก
จดทะเบียนถูกกฎหมายนั่นเหรอ ทะเบียนซ้อนละสิ มันไม่มีประโยชน์หรอกนะ
หมายความว่าไงอะ ผู้หญิงคนนี้เป็นคนรับจองบ้าน หรือว่า คุณสองคน ร่วมหัวกันหลอกฉันเหรอ
หลังนี้ใช่ไหมคะคุณลูกค้า
ค่ะ
ตกลงทำสัญญาเลยดีไหมคะเพราะว่าลูกค้าเข้ามาดูเยอะมากเดี๋ยวจะพลาดหลังดีๆไปนะคะ
ใช่ เราสองคนเป็นผัวเมียกันแล้วยังไงล่ะ เงินก็เงินพี่ชายผมพวกคุณน่ะมันเลว วางแผนหลอกค่าสินสอดแล้วคิดจะฆ่าปิดปากเจ้าบ่าวโยนความผิดอ้างว่ามาสายอ้างว่าหาสินสอดไม่ครบ
ไม่จริงอะ ไม่จริง
ไม่เชื่อก็ลองถามพี่กับพี่สะใภ้ของแกดูสิ คนเร็วๆแบบเนี้ยไม่เคยนึกถึงความรู้สึกของแกหรอก เห็นแก่หน้าตา เห็นแก่เงิน บ้านหลังที่แกไปจองอะนะ แกรู้ไหมว่าพี่กับพี่สะใภ้แก ครั้งหนึ่งอะ เขาเคยหลอกพี่ชายหมิงด้วย
พี่ดำ พี่เอ ผมไม่คิดว่าพี่สองคนจะทำผมขนาดนี้นะพี่
กูอะ ไม่อยากได้น้องเขยจนๆแบบมึง มึงจำไว้ออกจากชีวิตน้องสาวกูไปซะไม่งั้นมึงอะตาย
พี่คิว ผมกับซีน่ะ ไม่ยอมให้พี่เจ็บตัวฟรีๆแน่
พี่ทำไงกันนะพี่
นี่
มันจะเป็นชีวิตอย่างเงี้ย
นี่มันอะไรกันอะพี่เอ พี่ดำ
เอกสารที่เธอเซ็นในวันนั้นน่ะจำได้ไหม3 ล้านบาท สำหรับค่าบ้านแล้วก็ค่าตกแต่งทั้งหมด ส่วนบ้านหลังนั้นน่ะ จดทะเบียนเป็นชื่อพี่คิวเรียบร้อยแล้ว แล้วส่วนที่เหลือทั้งหมดอ่ะเธอต้องได้จ่ายเอง
ไม่อะ ฉันไม่ยอมจ่าย ฉันไม่จ่ายหรอก ฉันไม่มีจ่ายให้คุณหรอกนะ
แต่พี่ชายกับพี่สะใภ้เธอมี ได้ไปจากพี่คิวเยอะนี่
จริงเหรอคะ พี่เอ พี่ดำ
จริงสิพิมพ์ พี่ดำ พี่เอทำร้ายผมเจียนตาย เอาค่าสินสอดของผมไป แล้วไม่ให้ผมมางาน บอกว่าผมเป็นคนจน และหลอกให้ผมเป็นหนี้ ให้ผมไปวางมัดจำกับโครงการที่มันเจ๊งไปแล้ว
จริงเหรอพี่คิว
ผมไม่ได้หลอกคุณหรอกนะพิมพ์ ผมคนจน ไม่มีหน้าตาทางสังคม ไม่เป็นที่ยอมรับของพี่ชายและพี่สะใภ้ของคุณ
ความรักอ่ะมันกินไม่ได้หรอกนะ ฉันอ่ะจะไม่มีวันให้น้องสาวของฉันอ่ะไปแต่งงานกับคนจนๆแบบนายหรอก แล้วพวกแกสองคนอ่ะ ก็รีบไสหัวออกไปได้แล้วนะ
กูอ่ะ ไม่คิดเลยนะว่าพวกมึงสองตัวน่ะจะรวมหัวกันมาแก้แค้นกู
คนที่มารับกรรมจากความเห็นแก่ตัวของพวกคุณ ก็คือน้องสาวคุณ คุณไม่เคยคิดถึงความรู้สึกของเธอเลย คุณเอาเงินตามมาตัดสิน เห็นเงินสำคัญกว่าทุกสิ่ง
ที่แน่ๆอ่ะคุณสองคนอ่ะต้องยอมรับสภาพหนี้แทนน้องสาวคุณ ไม่อย่างนั้นน่ะน้องสาวของคุณอ่ะติดคุกแน่
ให้พิมพ์ติดคุกเถอะค่ะพี่ดำ เราไม่มีเงินไปจ่ายมากมายขนาดนั้นหรอก
ผมมีทางเลือกให้คุณ
ทางไหน
ยอมให้พี่คิวกับพิมพ์แต่งงานอยู่กินกันซะ แล้วคุณสองคนอ่ะไม่ต้องไปยุ่งกับเขาอีก
ไม่มีทาง
ถ้าอย่างนั้นก็จ่ายเงินสดมา3 ล้านบาท ไม่งั้นน่ะน้องสาวคุณน่ะติดคุกแน่
ข้อหาอะไร พยานหลักฐานมีที่ไหน เท็จทั้งนั้นแหละ
ที่คุณยังสร้างเรื่องขึ้นมาได้ แล้วทำไมผมจะสร้างเรื่องไม่ได้
อีกอย่างข้อหาพยายามฆ่าที่คุณจ้างวานคนไปทำลายพี่คิวอ่ะ เรามีทั้งพยานมีทั้งหลักฐาน ถ้าเราไม่สามารถเอาผิดกับเอกสารนี้ได้อ่ะ เราก็สามารถเอาผิดกับพวกคุณเรื่องนี้ได้
เลือกเอา ผมให้พวกคุณเลือกอยู่3 choice choice แรก ยอมให้น้องสาวคุณติดคุกซะ หรือว่า choice ที่2พวกคุณไปติดคุกซะเอง หรือว่า choice ที่3ยอมให้พิมพ์แต่งงานกับพี่คิวซะ